เลยเขาจุดธูปนี่อะไรนะเก้าสองสามใช่ไหม
เก้าสองสาม
โอ้โห
เฮ้ยเก้าสองสามนี่มันกับตัวหลังเหมือนกันนะ
ใช่ใช่นั่นเนี่ยอันข้างหน้าเหมือนกันเลย
ไง
เออ
อะไรฮะ
ทำไมพี่
ตาดี
มองเด้อทันดี
ตาดี
พักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปลำปางฮะตำรวจเหงื่อท่วมเลยเพราะกำลังตรวจจับนักค้ายาเสพติดปรากฏว่านักค้ายาคือเอบ้านไร่มันใช้วิชาตัวเบากระโดดข้ามกำแพงสองเมตรเพราะอะไรตำรวจปีนตามพอลงมาปุ๊บมันวิ่งหมดโค้งไปแล้วแสดงว่ามันกระโดดสูงมากๆฮะ
เฮ้ย
ซื้อรถมือสองที่ขาซ้ำมั่นใจได้
เพราะรถทุกคันผ่านการตรวจถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุด
ไม่ต้องวัดใจ
เพราะเราให้ฟรี warranty หนึ่งปีเต็ม
ขาก็ไม่ต้องใช้ด้วย
เราจะส่งรถให้คุณถึงบ้านครับ
ขาซ้ำง่ายๆใช้แค่มือ
เตาไฟฟ้าอิเล็กทรลักซ์ช่วยรังสรรค์ให้ทุกเมนูคงรสชาติที่ดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ให้ทุกมื้ออร่อยและมีคุณค่า เพื่อให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันค่ำก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เนเจอร์กิฟเนเจอร์กิฟของเนเจอร์กิฟมีขายทุกที่ ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันค่ำก็กินเนเจอร์กิฟ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
ซันซิลแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งตอบทุกความต้องการเรื่องผมสวย ผมอยู่ทรงสวยแบบเบลล่า
ผมยาวดูหนาสุขภาพดีผมเสียดูนุ่มมินนวดผมทุกครั้งหลังสระ
ซันซิลที่หนึ่งของความคุ้มค่าในใจเรา
ลาซาด้าฮีลาซาด้าฮูช็อปสิบสอง สิบสองกันโบนัสลด on top ช็อปห้าร้อยลดเพิ่มห้าสิบส่งฟรีทั่วไทยช็อปกันเลยที่ลา
สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้
ช็อปเลย
สาวๆที่หลับไม่สบายในวันนั้นของเดือนต้องลองลอรีเอะหลับสบายกลิ่นใหม่ Good Dream Lavender ด้วยบล็อกคอนูนกระชับซึมซับมากขึ้นหลับสบายตื่นสดชื่นลอรีเอะหลับสบาย
แค่ขัดแต่ไม่เคลือบคราบก็กลับมาไว ใช้วิกซอลโกขจัดคราบไวพร้อมสารเคลือบช่วยป้องกันคราบพิสูจน์แล้วคราบไม่เกาะติดง่ายสะอาดนาน
วิกซอลแพ็กสุดคุ้มสองฟรีหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซื้อเลย
แลคตาซอยพร้อมสามห้าศูนย์สูตร original หอมมันอร่อยเข้มข้นพร้อมประโยชน์มีโอเมก้าสามหกเก้าและกรดอะมิโนเก้าชนิดดื่มแลคตาซอยพร้อมสาม
ห้าศูนย์ อร่อยเต็มขวด
ให้เช้านี้เริ่มต้นด้วยความหอมจากเมล็ดกาแฟโรบัสต้า ผสานอาราบิก้าคั่วบดละเอียด อีกขั้นของความหอม นุ่ม รสชาติแท้ๆจากกาแฟคั่วบดละเอียดเนสกาแฟเรดครับ
โสมโอทีดี
ดีอะไรดี
ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
หรืออันนี้อ่ะดูยุ่งยากปะ
เปลี่ยน First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์
ชัวร์หรอ
ชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละห้าร้อยบาท ทุกสองปีได้เงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ลองก็ได้
เดี๋ยวทำไม จีบเราอ่ะ
เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ
นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน
อุ้ย เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดีดี
ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์
สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา
ครั้งแรกของผ้าอ้อมมามิโปโกะลดอุณหภูมิภายในถึงสององศา หมดกังวลเรื่องอับชื้น ไม่มามิโปโกะแผ่น Premium Extra Dry นวัตกรรมขอบเอวระบายเหงื่อช่วยระบายเหงื่อจากภายในสู่ภายนอกทำให้อุณหภูมิในผ้าอ้อมลดลงสององศาซึมซับดีเยี่ยมแห้งไม่ต้องพักผิวเย็นสบายตัว มามิโปโกะแห้งสบายไม่ซึมเปื้อนไม่ Premium Extra Dry
Unicharm เราก็อยากให้ลูกได้ทานอาหารดีๆ แต่บางครั้งก็คิดว่าจะน่าเบื่อไหม ไม่ต้องห่วง มีคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่ หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้นผสานกลิ่นเครื่องเทศสี่ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อย แค่เติมผักอีกนิดก็อร่อยกลมกล่อม สิ่งดีๆเริ่มที่มื้ออร่อยคนอร์
สนับสนุนโดยฟังจีนอกโซลูชั่นคีโตโคนาโซล สองเปอร์เซ็นต์ สเปรย์ขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะมีวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน
คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะ